โอ้ฝนตกอีกแล้วครับ วันนี้ฝนตกหนักมากเลย โอ้ยตกเกือบชั่วโมงเลยนะครับ ดูบรรยากาศนะครับฝนตกโอ้ยทุกคน โอ้ยตกดีจังวันนี้ อากาศสดชื่นเย็นสบายนะครับกรุงเทพวันนี้ฝนตกนะครับ ท้องฟ้านะครับ หลังฝนตกนะครับ วันนี้ <laughs> ทุกคนนะครับ ปีนี้นะครับฝนตกดีจริง ๆ เลยนะครับ ก่อนรับชมกรุณากดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จุงก้าแมวบองโปนเรื่องเลยเนี่ยนะครับ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับประแดงเพลินนะครับ ช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ ฝนตกไปไหนไม่ได้นะครับ โอ้ฝนตกนะครับฝนตกดีจริงๆปีนี้นะครับ ก็ฝนตกนะครับ จะออกไปข้างนอกก็ไปไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ หลังฝนตกนะครับ ก็ยังไม่หยุดดีนะครับ ยังมีเสียงท้องฟ้าครึมๆอยู่นะครับ ก็วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมากินข้าวหลังฝนตกนะครับ โอ้บรรยากาศสดชื่นเย็นสบายนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ดูบรรยากาศฝนตกนิดหนึ่งโอเค ทุกคนนะครับ วันนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ มากินต้มแซ่บหมูกับลาบไก่นะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ มองเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เป็นลาบไก่นะครับ โอ้ ปกติเขามีแต่ลาบหมูนะครับนะแต่อันนี้วันนี้ จัดลาบไก่หน่อยแล้วกันนะครับนะก็ ผักก็เนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนโอ้ เนี่ย โหระพากับต้นหอมนะครับนะ วันนี้ก็ดูติดขัดเป็นนิดนึงนะครับพอดีสถานที่มันไม่อำนวยนะครับนะ แล้วก็มีข้าวเหนียวหน่อยหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้นะกินข้าวเหนียวหน่อยนะครับ โอเคครับทุกคนจัดเลยแล้วกันนะครับ ก็ ถามข่าวถามคราวนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนสบายดีไหมครับ ผมก็สบายดีนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนสบายดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทาง ทุกที่นะครับที่เข้ามารับชมนะครับนะก็ แฟนคลับนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็ก่อนที่จะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ ข้าวเหนียวนิดหนึ่งก่อน สดนะครับน้ำต้ม ร้อนๆเลยนะครับควันชุยๆเลย โอ้ต้มแซ่บกระดูกหมู แบบเผ็ดๆเลยครับ ต้นหอม อร่อยมากครับต้มแซ่บกระดูกหมู ซดน้ำร้อนๆนะครับ ใบโหระพานะครับ แซ่บ ลาบไก่นะครับ ลาบไก่ก็อร่อยนะครับ อร่อยมากทุกคนมากินข้าวด้วยครับ คนเราบางทีมันก็มีอุปสรรคหลายอย่างเนาะ ในการทำงาน ในชีวิตคนเราที่เกิดมานะครับ แต่ก็ไม่ว่าอุปสรรคอะไรมันจะหนักหนาขนาดไหนนะครับเราก็ต้องฝ่าฟันไปให้ได้เนาะทุกคนเนาะ สดน้ำแซ่บมากเลยครับทุกคน ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ก็สู้กันต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวกันครับอย่าซีเรียส <laughs> ฟันยังชุยอยู่เลยนะครับร้อนๆอยู่เลยครับทุกคน กระดูกอ่อนแซ่บมาก อร่อย จิ้มลาบนะครับ ข้าวเหนียว อร่อยมาก คิดถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับ กินข้าวบรรยากาศฝนตกแบบนี้เนี่ยคิดถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่กำลังปักดำทำนาอยู่นะครับ บางพื้นที่เขาก็หว่านเอาเนาะทำนายุคนี้ ก็ยังมีส่วนน้อยที่ทำนาแบบสมัยแต่ก่อนนะครับ ก็คือดำนาเนาะ ดำนาเสร็จหลังจากเลิกดำนาก็ พากันมานั่งกินข้าวล้อมวงนะครับ <laughs> บนคันแทนาหรือไม่ก็เถียงนา โอ้ยแซ่บครับทุกคนทำงานเหนื่อยๆมาเนี่ย ยิ่งมานั่งล้อมวงกันหลายๆคนเนี่ยกินโอ้เป็นตาแซ่บนะครับ อร่อยมาก หมดแล้วทุกคนโอ้เสียดายจัง <laughs> อร่อยมากครับสดน้ำร้อนๆโอ้ย ก็ดูแล้วติดขัดหลายอย่างนะครับ วันนี้ เพราะว่าไปไหนไม่ได้นะครับฝนตกนะครับ ไปไหนไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าช่วงนี้มันก็มี ภารกิจงานการหลายอย่างนะครับ <laughs> เดี๋ยวช่วงนี้ตากล้องก็หนีเที่ยวบ่อยนะครับ โอ้ พอไม่มีตากล้องอยู่ก็ไม่มีใครถ่ายให้ <laughs> ถ้าภาพไม่ค่อยสวยหรือว่ามันไม่ค่อยชัดเจนยังไงเสียงไม่ค่อยชัดก็ขออภัยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ก็ <laughs> ก็ฝนไม่เป็นใจนะครับฝนตกบ่อย อร่อยแซ่บมากทุกคน ทุกคน คำโตๆเลยครับ โมเดลฮอบายพองเนี่ย <laughs> วิวข้างหลังก็สวยงามนะครับ ไฟโรงแรมอะไรต่างๆในช่วงนี้เขาก็เริ่มกลับมามีแขกพักมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับช่วงที่มีปัญหาเรื่องโควิดนะครับ โรงแรมนี่ปิดเงียบเลยนะครับ ไม่มีลูกค้าเข้าพักนะครับ ไม่มีการเปิดไฟนะครับ ใบโหระพานะครับ กินกับลาบไก่แซ่บๆเลยครับพ่อแม่พี่น้อง อร่อยจังหู กินคนเดียวหมดนะครับวันนี้ <laughs> ต้มแซ่บกระดูกหมูนี่ซดไม่เหลือเลยนะครับ โอ้ อร่อยมากทุกคน กินข้าวแบบบรรยากาศฝนตกไงว้า คิดถึงบ้านเรา คนไกลบ้านนะครับ <laughs> อร่อยแซ่บมากครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้ สุดยอด ว้า แซ่บอร่อยนะครับลาบไก่ จวดๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ย โอ้ยอร่อยมากนะครับ ก็ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ แซ่บๆอร่อยนะครับ สไตล์ PO เซราะกราวนะครับบายประแดงเพลินนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับประแดงเพลินนะครับ ช่อง PO เซราะกราวนะครับนะวันนี้ก็ ขอดื่มน้ำหน่อยนะครับ ก็ถ้าหากว่ามีความบกพร่องเรื่องเสียงหรือว่าภาพไม่ค่อยชัดยังไงก็ เม้นมาได้นะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็คือติดขัดหลายอย่างนะครับ ตากล้องก็ไม่อยู่นะครับ <laughs> ทำคนเดียวนะครับ กินคนเดียวนะครับ โอ้ ชีวิตคนเราเนี่ย ถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยทำอะไรมันก็บางทีก็ติดขัดไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แต่ถามว่า ท้ายที่สุดแล้วชีวิตคนเรา มันต้องเดินต่อไหมมันก็ต้องเดินต่อไปนะครับนะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่ว่ากำลังประสบปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการงานปัญหาเรื่องของครอบครัวปัญหาเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าที่มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะครับ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็ฝ่าฟันปัญหานะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าปัญหาทุกอย่างมีทางออกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาทางออกให้เจอ แล้วก็ปลดล็อกตัวเองให้พ้นจาก ปัญหาเหล่านั้นนะครับ โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้อิ่มแล้วคงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับออคุณแม่วังโปนเรื่องนี้นะครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ จุงกะสวัสดีครับ พบกัน EP หน้าครับบ๊ายบายครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน ติดตามมาด้วยนะครับบ๊ายบาย